Your love has ravished my heart and taken me over, taken me over. And all I want is to be with you forever, with you forever. So pull me a little closer, take me a little deeper. I wanna know your heart, I wanna know your heart. 'Cause your love is so much sweeter than anything I've tasted. I wanna know your heart, I wanna know your heart. And your love has ravished my heart and taken me over, taken me over. And all I want is to be with you forever, with you
พระองค์เจ้าข้าวันนี้ลูกเชิญพระองค์ลงมาอยู่ท่ามกลางเรา ขอพระองค์เป็นประธาน พิธีสมรสอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอความรักของพระองค์เต็มล้นและท่วมอยู่ที่นี่ ลูกอธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า คุณจะยอมรับผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าท่าน ไม่มีสิ่งใดพรากความรักของคุณที่มีต่อเธอ จนถึงกระทั่งความตายเท่านั้น ให้คุณพูดดังๆว่ายอมรับครับ
ยอมรับครับ
ยอมรับค่ะ
ผมจะดูแลคุณ ปกป้องคุณ ผมก็จะรักคุณ แม้แต่ความตายก็ไม่สามารถแยกเรา เพราะว่าถ้าเราจากโลกนี้ไปเราก็ไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกันอยู่ดี
นีน่ารู้ ว่าพี่ชิปรักนีน่ามาก พี่ชิป บอกกับนีน่าว่า เราไม่รู้นะว่ายูเจออะไรมาบ้าง แต่เราบอกได้เลยว่าเราจะไม่ทำให้ยูเสียใจ
So pull me a little closer to you. Oh, whoa, whoa, how great your love is for me. Whoa, whoa, how great is your love. Whoa, whoa, how great your love is for me. Whoa, whoa, how great is your love. Whoa, whoa, how great your love is for me.
ความดีของชิปที่ผมคบกับเขามาเขาสมควรที่จะได้รับความรักดีๆแบบนี้อยู่แล้ว
บอกตรงเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนจากใครคนไหน แต่แบบพี่ชิปทำได้
ตัวดูแลเพื่อนคนนี้ของกิฟ ไปตลอดเพื่อนขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ
จริงๆรู้สึกมีความรู้สึกใจหายนิดนึงว่าพวกเราก็แก่แล้วเหมือนกันรู้สึกดีใจด้วยรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยให้กลุ่มเพื่อนๆเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายอดเยี่ยมและพระเจ้าของเราเป็นความรักนำชีวิตที่ครบบริบูรณ์มาให้กับทุกคนที่นมัสการพระองค์จริงๆ
So pull me a little closer, take me a little deeper. I wanna know your heart. I wanna know your heart.